ลัมพันเตลิฟุงลิฟุงอาตนาทายะยา อะปัญจทีลาดิลาจามาทุ่มดีนะโอ้โหคาถาเราได้ผลแฮะเรากลับมาอยู่กันในเกม ปืน Stickman 2 กันเหมือนเดิมนะครับมีน้องคอมเมนต์คนหนึ่งให้ผมทำ เกมนี้ต่อนะครับใน part ที่2โอเคงั้นก็จัดไปเลยฮะตามคำขอน้องคนดูทุกคนจำได้ไหมตอนที่1เหมือนว่ามันจะมีอาชีพพลธนูนักเวทกับนินจาเฮ้ยอยากลองเล่นดูอ่ะเดี๋ยวผมขอเลือกตัวละครก่อนมาผู้ชายเรามีเลือดผู้หญิงมานาเยอะตัวออกเลือดเยอะเอาผู้หญิงดีกว่านี่ ผมขอเลือกเป็นอาชีพนักเวทดีกว่าครับนะ ได้แล้วนักเวทแล้วก็เป็นเลเวล1เหมือนเดิมว่าโอ้โห item ของผมเยอะจังเลย <laughs> เยอะอยู่แล้วอะฮะ และด่านก็เขาให้เราเริ่มตั้งแต่ด่านแรกเลยอย่าเพิ่งไปเล่นด่านแบบด่านที่เรายังไม่ได้เล่นนะต้องเล่นแต่ด่านแรกก่อนไปยันด่าน2ด่าน3เพื่อให้เรา up level เพิ่มขึ้นนะครับมาขอลองเล่นดูหน่อย นักเวท มารวมตัวทีเดียวเลย พวกฟลาม หู ยิงเป็นลูกไฟฮะ สุดยอด มาอีกมาอีกปิ้ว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  อ๋อ พอเรายิงลูกไฟมานาก็ค่อยหมดนี่มันมานาแทนกระสุน <laughs> มาอึบอึบอึบโอ้โหโอ้โห อุ้ยเลือดน้องเหลือน้อย แช่แข็ง เลเวล3ที่รอแล้วเดี๋ยวขอดูเอา item ของฝ่ายน้องดีกว่าครับเพื่อเพิ่ม mana แล้วก็ เพิ่มเลือดด้วยเราเอาเป็นของที่ระดับเลเวลน้อยก่อนนะอย่าเพิ่งไปเอาเลเวลสูง อ่ะฝ่ายนี้ไปเลย เป็นการเพิ่มเอ้าเกาะไม่ได้ปะโทนี่เกาะเลเวล3โอเคจัดไปได้เลยรองเท้าเลเวล3มีไหม รองเท้าเลเวล3มีอ่ะจัดไป ลูกสมุนเรายังไม่ได้ฮะเอาเป็นน้องฟลามก่อนแล้วกัน เนี่ยมาดูเรื่องอาวุธก่อนดีกว่าอ๋อมันเป็นอาวุธกระทาเวทมนต์ที่เขาแบ่งแยกตามประเภทเวทมนต์ ก็มันมีเนี่ยอย่างเช่นอ่ะ 2,500 เนี่ยมันเป็นคาถาไฟฟ้า อันนี้เป็นคาถาดาวหุ้ย มีไม้คาถาน้ำแข็งเลเวลอะไรเลเวล5ขึ้นไป งั้นเราฟื้นระดับเลเวล3ก่อนโอเค2อันนี้เลย อันนี้เป็นอะไรเพิ่ม damage 40อันนี้พลัง damage 60อ๋อ มาด่าน2เอากระทาระดับนี้ก่อนดีกว่าฟอบี้มาปึ๊บฟิว ยิงลูกไฟยิง X shot เรียบร้อยมากระทาต่อไป กระทาธรรมดา หุย อันนี้ยิงลูกไฟใหญ่ขึ้นวู้ ทำ damage วงกว้างฮะ อึ๊บอ่ะ อึ๊บยะยะยะ ไฟฟ้าโอ้โหนี่เรียกไฟฟ้าพรามน้ำแข็งอะจอแช่แข็งเรียบร้อยงั้นก็อัญเชิญลูกไฟ โอ้ไอสัตว์ประหลาดตัวนี้ คาถาเราไม่น่าไหวแฮะ ต้องเป็นคาถาระดับสูงแล้วแบบนี้ เอ้ย เกือบไปแล้วไปฝึกคาถาทุยไม่ใช่คาถาคาถาน้ำแข็ง damage 100กว่าเยี่ยมถ้าเป็นไฟฟ้าต้องเลเวล7อันนี้เป็นอัญมณีสีแดงเลเวล10มาขอลองดูหน่อย มาที่ด่านที่3รวมตัวแม่งหมดเลย นี่น้ำแข็งจริงด้วยหุย damage แรงจริง ฮ่าฮ่า ปะจุบปะจุบปะจุบปะจุ ขอเรียกคาถาก่อน พลัมพันเตลิฟุงลิฟุงอาตนาทายะยา คาถาเรียก <laughs> คาถาเรียกลูกไฟ พลังบันเต ทึม พลังปันเตบิฟุงบิฟุงอาตนาทายะอุ้ย ปัญจทีลาดิลาจามะพุ่มนี่นะโอ้โหคาถาเราได้ผลแฮะคาถาเรียกไฟนะโม นี่แน่ คาถานะโมเรียกไฟ ก็มาดิครับ เรียบร้อย ฮิวได้2ดาวเอง ได้มาแล้วเลเวล7ฟื้นเลยเพราะเงินเราเยอะอยู่แล้ว คาถาไฟฟ้าอย่าเพิ่งอัปเดตดีกว่า เดี๋ยวเราเล่นอันนี้เสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราค่อยไปเล่นอาชีพอื่น ไหนดูฟรีมีมานามีเลือกกับพลังคาถาแล้วก็พลังเวทไฟน้ำแข็งกับไฟฟ้าและบวกค่าเวลาด้วย โอ้เอาเป็น คาถาก่อนแล้วกันโอเคอยากรู้ว่าแรงแค่ไหน งั้นเรามาเริ่มด่านที่ฝีกันเลย ด่านฝีมาโอ้โหตะขาบลืมไป หุย อันนี้แรงมากแถมมันพุ่งไวด้วย พลัมพันเตลิฟุงลิฟุงอัตนาทายะ มีแต่คาถาเดิมมากคาถาอื่นไม่รู้ลืมไปแล้ว นะโมเทวุตจ้ะ นะโมเทวุต เฮ้ยพลังเจริญพรมา <laughs> มันเวอร์ ตายหมดแล้ว อ๋อถ้าหากตรงขีดมันไม่ลดลงอ่ะนั่นก็แปลว่าดาวเราคือ3ดาวโอเคฮะ มาขอดูอาชีพต่อไปดีกว่าผู้หญิงอาชีพพลธนูหน้าไม้ธนูพิษธนูหนามธนูแห่งความรักธนูไฟ ธนูเหล็กธนูไฟอ๋อเป็นแบบนี้นี่เองขอลองเล่นดูหน่อยสักตาหนึ่ง ไหนดูหน่อยสิ ปึ๊บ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 อ๋อลูกธนู กระสุนทั้งหมด20 นัด <laughs> ต้อง reload กระสุนด้วยแฮะให้ตายเหอะเอ้ยแน่นี่แน่ ว้าว นี่โอเคขอดูพลังหน่อยดีกว่าอะพลังที่หนึ่งก็คือ ยิงธนูรวดทีเดียวพลังที่สองตู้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  นี่ยิงธนูท้องฟ้า อันติปิ้ว feel the fun เยี่ยมอ่ะ ของพุทธนู นี่ธนูเลเวล3ธนูเลเวล6ยิงเลยเปี้ยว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 อุ้ยอันนี้เป็นแบบยิง ลิงรัวๆมาที่ออกดีกว่าออกเป็นอาชีพนินจา นี่เห็นว่าเลือดเยอะสินะขอดูหน่อยฟี่นินจา อ๋อมันเป็นอาวุธปลา มีอาวุธที่1 2 3 4 5อันนี้เป็นอาวุธเลเวล1อาวุธเลเวล2อยากรู้ใช้มันเล่นยังไงอะ มาด่านแรกก่อนเลยเรียกมา ปิ้วปิ้วปิ้วหุ้ยดาวกระจายอาจ้า <laughs> กระสุนก็แบบเติมช้าหน่อยนะปึ๊บปึ๊บเพราะมันมี2นัดนี่ ไหนต่อไปต่อไปอาจ้อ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  ช็อต skill ที่1ข้างล่างอาจ้อหายตัว แล้วก็ปรากฏตัวอีกทีแล้วก็ปาไฟมั่น skill ที่2เนี่ยก็คือ อะไรครับเนี่ย skill ที่2 skill 2คืออะไรอะ ปารัวๆเหรอ skill นี้เนี่ยก็คือการแยกร่างเงาแล้วก็ปาเปี้ยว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  โอ้มันเบอร์มันก็หายไปแล้วครับตอนนี้ หายตัวก่อนดีกว่าครับเปิดเผยตัวตนของเราให้โลกรู้ เฮ้ยอาจ้อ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  กระโดดปุ๊บกระโดดปุ๊บ อย่าง skill นี้ปิ้วปิ้วปิ้วไม่รู้ skill อะไรกดไปก่อน เฮ้ยมันดีอ่ะ3อาชีพนี้มาเรามาที่อาชีพปืนก่อนดีกว่าเรามุ่งหน้าไปด่านต่อไปกันเลย มาด่านนี้อุ้ยหนอน หนอนแล้วมะเนี่ยหนอนชาเขียวหรือเปล่า เนี่ย มันมุดโพรงมาจากไหน มาเนี่ยมาดิ อ้าวของขวัญ ตายหนึ่งตัวอีกตัวที่สองไม่ตายก็ปาปิโน ไม่ใช่ปาปิโนดิปืนกล ปืนนี้เลเวลฝีฟื้นได้แล้ว เฮ้ยขอลองปืนนี้หน่อยปืนนี้กับปืนนี้อ่ะจัดไป ขอลองหน่อยฝั่งปืนนี้ลูกฟองเก็บไว้ก่อนปืนพวกนี้อาจจะแรงก็ได้นะจริงดูหุ้ย ตะขาบตะขาบ เดี๋ยว ขอลดเสียงหน่อย มันแสบหู ตะขาบตะขาบว้ายตะขาบ ตะขาบตะขาบตะขาบเดินไวมากมาปืนที่สองโอ้5 นัดด้วยแฮะ อ๋อปืนนี้มันต้องเล็งใกล้ๆถึงจะทำ damage แรงเนี่ยแบบนี้อ๋อ แต่มีข้อดีนะเพราะมี50 นัด เพียงแค่เราวิ่งไปใกล้แล้วก็ทำ damage ใส่มันเลยแบบนี้นะครับถ้ายิงไกลๆมันทำ damage น้อย ฝุ่นก็ฝุ่นก็กลางๆเลยเติมกลางๆไม่เติมนานมากมา โอ้แต่มีข้อเสียหน่อยนะครับเนี่ย เอาปืนรุ่นนี้ดีกว่าดูแรงกว่า ฟรีถ้าเราเลเวล15เราซื้อปืนอะไรมั่งนะ <gasps> sniper เลเวล18ปืนกล magazine 100อุ้ยอยากได้ ปืนนี้เลเวล20ขึ้นไป ปืนไฟเลเวล20 magazine 101อัพปืนนี้ดีกว่าเห็นว่ามันแรงมากอัพไปเลเวล68จัดไปเอาประมาณสัก80ดีไหม นี่เราอัพแล้วโอ้โห1,800ให้ตายสิเงินหมดพอดี โอ้โห ไม่ได้ใช้เงินเปลืองนะใช้เงินอัพนี่แหละ น้ำเหมือกว่าแล้วฟลามแน่นอนเห็นมีเหมือกฟลามอยู่เนี่ยเห็นไหมตรงข้างหน้าเราเลยเนี่ย เฮ้ยน้องฟอมบี้เรา damage เริ่มแรงขึ้นแฮะ <laughs> ก็เข้ามาดีเข้ามาเก็บเหรียญด้วยนะเอาจัดการเลยจัดการเลย เฮ้ยอะไรเนี่ย ตาลอยได้ What the เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย น่ากลัวน่ากลัว น่ากลัวเว้ยตาลอยได้ มันเป็นหนอนมีตาเนี่ย โอ้ตะขาบไม่อย่ามาอย่ามานี่อย่ามานี่ โอ้คลื่นสุดท้าย เอานี่ไปกินซะ นี่แรงๆเลยแรงๆเลย เฮ้ยไม่ได้กระฝูน เอามาทำไมนี่กระฝูน ใหม่ไหม2 ดาวทำไม เวลามันไม่ครบเหรอ เราต้องเล่นใหม่ประจำเลยเนี่ยเรามาเล่น dungeon boss ดีกว่า หาของ rare ฮะหาของ epic damage ฝูงๆ อันนี้เป็นตะขาบเนาะอุ้ยบอสตะขาบว้าย ก็เข้ามาดิ แล้วได้ item อะไรเปล่าดูฟิกระเป๋าอีกละอีกรูหนึ่ง หนังสือเหรออ๋อเนี่ยเหรอที่เราได้ TNT +1อ๋อใส่เฉพาะแหวนใส่อุ้ยเลเวลไม่เยอะ ให้ตายสิ ได้ไหมเหมือนไม่ได้อ่ะ ได้มาแล้วระดับ epic นี่ได้มาแล้วเดี๋ยวดูฟิว่า มันเพิ่มพลัง รู้แล้วมันเพิ่ม PTNT เพิ่มขึ้นแฮะ แล้วอันนี้มันเพิ่มอะไร ก็เพิ่ม TNT อันนี้ ผมว่าใช้แบบแหวนอะแหวนระดับ ED สุดแล้ว เห็นไหมแหวนมันเพิ่ม SP แล้วก็เพิ่ม TNT แรงระเบิดแรงทักษะ อะไรหลายอย่างดีครับมาดูก็ฟนาดูก็ฟนา ไหนลองฟันในหน่อย ฟันในฟันในฟันใน เพิ่มเลือดงั้นเราเพิ่มเลือดดีกว่า โอเค เล่นอันไหนดี อันนี้ปะ อันนี้เป็นฟลาม ลองดู sniper ดูหน่อยสินี่โอ้ ยิงทะลุ ใช่ลองดูดิ นี่อุ้ยฟลามยักษ์เฮ้ยมันอะไรอะลิ้นมีคนเหรอให้ตายสิแก มากินมนุษย์ได้ไงฮะ เอ้ย นัดนี่ เวลาอุ้ยกระฝูมัน reload ช้าอยู่เนี่ย ได้แล้วครับ <gasps> แหวนระดับ E ก็เหมือนแหวนของเราเลยแฮะ งั้นก็เก็บเอาไว้ก่อนแต่ของมันเยอะเกินไปอะเอาทิ้งมั่ง <laughs> ของเยอะเกิน เนี่ยเอาไปขายมั่งอันไหนที่ไม่จำเป็นน่ะ อันอื่นก็เก็บเอาไว้เผื่อไว้ พวกอาชีพอื่นเขาจะเอากันดูก่อนนะอันนี้รองเท้าเลเวล25อ๋อเป็น damage กระโดดทำความเสียหาย อันนี้แหละอันนี้คือความ ว่องไวเราเลเวล17อยู่เพราะฉะนั้นเราต้องซื้ออันที่เป็นเลเวล17เท่านั้น รองเท้าอันนี้นี่ เหมือนเป็นรองเท้าวิ่งไว จัดไปอันนี้อยู่ไหนนะเจอแล้ว ปึ๊บ เหมือนมันเลื่อนมันลดลงอ่ะ ฮะ ไม่เป็นไรขอแค่วิ่งไวก็พอแล้ว มาขอลองใช้ฟันในด่านหินก่อนดีกว่าก่อนที่เราจะจบคลิปกันนะครับ เราจะมาใช้ sniper กันนะทุกคนอย่าเพิ่งใช้ดีกว่าเพราะมันจะมีตัว ที่มันเรียงๆกัน ถ้ามันมาเป็นแถวก็คือใช้ sniper เลย เฮ้ยเหมือนว่าน้อง damage แรงขึ้นเว้ย น้องฝั่งนี้น้องฝั่งนี้ <laughs> เฮ้ยน้องเอาเรื่อง <laughs> เราไม่ต้องยิงเลย <laughs> น้องฝั่งนู้นน้อง <laughs> น่ารักอ่ะ ฟลาม มา ครั้งนี้ตาพี่มั่งแล้วตาพี่มั่งแล้วตาพี่มั่งแล้ว เล็งเล็ง เติมกระสุนก่อน เรียบร้อยเอ้ยข่าวเฮ้ยเหมือนว่า monster มันมาครบเลยนะเนี่ย แสดงว่ามันมาดักรอเราระเบิด เออ นี่แน่นี่แน่ โหลกกระสุนน่ะก่อนจะยิงอ่ะ อ้าวระดับที่2ไม่แต่ว่าสนุกมากๆเลยทุกคนฟนาย เอาล่ะฮะเดี๋ยว part หน้าผมจะมา up level เพื่อซื้อปืนกล magazine 100นะครับและรวมถึงปืนไฟด้วยนะ magazine 100ทำ damage บวก35ปืนกลนี่บวก60ผมว่ามันน่าจะต้องเติมกระสุนนานแน่ๆผมมั่นใจเฮ้ยเราใส่คู่กันนะ เฮ้ยเดี๋ยว ใส่คู่กันนี่แบบเหมาะเจาะเลยเลือดเพิ่มขึ้นแล้วก็ทักษะเพิ่มขึ้น ว้าวโล่ป้องกัน ตามจริงอะไอ้โล่ป้องกันแรกๆเราควรจะอัพแล้วนะ เพื่อที่มันจะได้มีเกราะป้องกันมากๆด้วย เอาปืนกลอันนี้ ปืนกลระเบิด อัพไปด้วย มันไม่มีอันอื่นหรอที่เราสามารถแลกเปลี่ยนกันได้ น่าจะไม่มีนะ โอเคฮะ เป็นยังไงบ้างครับผมทุกคน สนุกกันหรือเปล่า หากน้องๆชอบกันนะครับ ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กันเยอะๆนะครับ ขอให้ถึง 5,000 ซับไวๆนะครับทุกคน อย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้คนเหงาๆดูด้วยนะ โอเค งั้นผมขอไปแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกด Subscribe ให้หนูด้วยนะครับ
หากน้องๆชอบ อย่าลืมกด Subscribe ให้โยด้วยนะครับ หากไม่อยากพลาดคลิปของโย อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ